โอ้โหมันดังมากนะท่านผู้ชม <laughs> ฝาร่วงลงมาครับผม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ก็จะนำเสนอนะฮะก็มาฟังเสียงกันก่อนนะครับผม เสียงดีนะฮะท่านนี้ครับผมนะ ได้ ข้างละ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ700ข้างละ750ที่4โอห์มประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้ครับผม ประมาณ700นี่แหละครับ ต่อข้างนะฮะที่หม้อแปลงสเปคนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็มาทดสอบเสียงกันก่อนนะครับผมท่านผู้ชมก่อนที่จะทำการรื้อนะเสียง ดีนะฮะท่านผู้ชมครับผม ตุ๊บตับจิ๊บนะสเปค ซาวหนังกลางแปลงนะแล้วก็ ใช้ซาวที่เคยใช้นะครับผม เปิดดูครับ ฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งซ้ายครับผม นะครับเสียงดีนะครับบอร์ดได้ยามาฮ่า3ชั้นนะท่านผู้ชมครับผม ก็มาให้ฟังน้ำเสียงก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการรื้อแล้วก็ ลงไดบิด คลัตช์บิดกันนะครับผม ดังแรงนะครับท่านผู้ชมครับผม
This is DJ Norman back on mix.
ไฟ surround นะครับผมก็ตั้งตามสเปคที่ผมวัดนะฮะ ประมาณ ที่ 8 โอห์มน่าจะ 53 หรือ 54 นะครับ 53 หรือ 54 โวลต์นะฮะ เราก็เอา 53 คูณ 53 หาร 8 ได้แค่นั้นนะครับผม มาแปลงสเปคนี้ ต่อข้างครับผม
This is DJ Norman.
53 หรือ 54 ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แต่เสียงดีก็บุ้มบุ้มบุ้มเลยนะครับผม แต่ความหนักแน่นก็คงจะ มันก็เทียบกับบิดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับผม นะ บิดมันจะบุ้มขึ้นกว่านี้ครับผม แล้วฝั่งนี้ครับ แต่ขับกลางดีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยขับกลางแหลมดีครับผม แต่ ไปขับเบสมันไม่ค่อยตอบโจทย์ของสายมือลั่นครับผมท่านผู้ชม แต่บิด เอามาขับกลางแหลมไม่ดีครับผม มันเปลืองเงินครับ <laughs>
This is DJ Norman back on mix.
โอ้โห <laughs> ฝาร่วงครับผม ฝาร่วงมาเลย โอ้โหมันดังมากนะท่านผู้ชม <laughs> ฝาร่วงลงมาครับ นี่ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับท่านผู้ชมครับเอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมว่าฮะเสียงดีแต่ผมก็จะลื้อออกนะ ส่วนโมดูลนี้ นะฮะโมดูลฝั่งนี้สองข้างนี้ครับถ้ามีท่านผู้ชมหรือ FC สนใจนะฮะ 1,500 บาท ฝั่งหนึ่งครับผม ปล่อยให้อยู่นะฮะ 1,500 บาทนะฮะสอง ฝั่งละนะฮะโมดูลละนะฮะผมก็จะแก้ไขให้ใหม่ครับผม ทำให้ใหม่ คือ จะเอาแบบ อีกคว่ำอีกด้านหนึ่งลงให้ FC สามารถที่จะไปก๊อปได้ ตัวอย่างได้ง่ายๆกว่าเดิมครับผมนี่มัน ซับซ้อนครับผมแล้วก็บัตรกียากครับ บัตรกียากครับผมคว่ำแบบ โบราณที่ครูบาอาจารย์สอนครับผมแต่เราแบบบัตรกีง่ายๆโดยใช้เป็นบอร์ดได้ยามาฮ่านะฮะ3 ชั้นนะฮะ เสียงดี ไม่มีก็ผมก็จะลง switching ครับ switching 3,200 กับหรือ 3,000 นะฮะ ก็จะทำให้ FC ชมอีกครับผม เป็นแบบ ใช้ switching 3,200 หรือ 3,000 VA ประมาณนี้ครับผม ก็จะเอาชุดนี้ลงนะฮะชุด10 คู่นี้ลงครับผมเป็นแบบ switching นะฮะ ในโปรเจกต์ต่อไปครับผม คลิปหน้าก็จะทำการลอง class D นะครับผมแต่ผมก็จะทำการรื้อ พวกนี้ออกก่อนนะฮะโมดูลสองข้างนี้ก็จะเอา class D นะฮะ class D 5,000 Pro นะฮะมาลองดูครับผมนี่ เอามาลองดูตัวนี้นะ ถ้ามันดีก็โอ้โห ก็ จะเจอแบบ อีกกันอีกนะถ้ามันดังดีจริงๆก็จะ ต่อไปแล้วก็เล่นแต่ class D ไปเลยครับผม <laughs> เอาแบบ ดวกๆแล้วประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ขอ นะ ขอความเมตตาจากท่านผู้ชมนะครับผมกด Subscribe ในช่องสายทานซาวด์ channel ให้บ้างนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้ผมได้ทำนะครับ เพื่อผมจะได้เป็น ยูทูบเบอร์ นะฮะ เหมือนกับเขาบ้างนะครับพอจะได้ มีรายได้นะยังไม่มีรายได้ครับผมถ้าผมมีรายได้พวกผมจะทำนำเสนอ คลิปแบบ สุดอลังการแบบทำให้เขาแบบ4คนหาม3คนแห่ประมาณอะไรประมาณ <laughs> class D ประมาณนี้ครับผมจะทำ class D อยู่ครับ4 channel นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ทำนะฮะได้ดูแบบ มันแบบ18 16 ดอกนะประมาณนี้แท่นเดียวนะฮะ ขับได้16 ดอก แบบอลังการอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็4ดอกนะฮะท่านผู้ชมครับผม เนี่ยฮะ4ดอกนะฮะ เนี่ย18 นิ้ว4ดอกนะฮะ ถ้าเราเป็น4 channel 16 ดอกครับแท่นเดียว16 ดอกใช้ switching 2 ชุดชุดละ2นะรุ่น 6,500 switching รุ่น 6,500 6,500 วัตต์2ชุด นะ แล้วก็ ขับ16 ดอกโอ้โหมันอลังการดีกว่าเราไปซื้อ เครื่อง 30,000 40,000 นะครับท่านผู้ชม ผมคิดว่านะ ผมเคยซื้อแท่นบางๆนะ100 หมื่นกว่าบาทนะครับผม ขับยังไม่ได้ ข้างละ2ดอก คือไม่ไหวครับผม ข้างละดอก ดังได้ เท่านั้นครับผม กับ แท่น 7-8 พัน ก็ดังเท่านั้นนะครับผม สู้เราประกอบเองนะฮะเราสามารถคัดสรรได้ครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ผมบ้างนะครับท่านผู้ชมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับผม
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ